สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะไปหาดบางเทาไปนั่งแล้วก็จะไปกินข้าวไปกินสเต็กนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมคนละ1ไลค์ด้วยนะครับ โอเคเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ เรามาถึงแล้วนะครับ หาดบางเทา แล้วเราก็จะมานั่งหาดก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ
อันนี้คือร้านประจำใช่ไหม
ใช่ ทรายเข้าเท้า
อุ้ย อุ้งอุ้งมาดูขึ้น
อย่าเพิ่งแม่ทรายมันเข้าเท้า คลื่นใหญ่
เงียบมากวันนี้ อากาศดีสุดๆเลย
ไม่ได้ข่าวว่าหาดนี้มีฉลามอะ อ่ะโดนขึ้นทับ
เดินไปเดินไป อุ้ยอุ้ง มาอีกลูกหนึ่งแล้ว
It's really funny.
อุ้งอีกลูกหนึ่ง
อยู่นู่นแม่ทางนู้น แม่ทำไมขึ้นสูงกว่าปกติอะ
อันนี้ นางสาวไทย <laughs>
โอเคครับ วันนี้ก็คลื่นแรงมากนะคลื่นสูงมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะนะครับมา ต้นไม้ใหญ่
อากาศดีเนาะ ร้านอาหารร้านนี้ก็อร่อย
นี่ก็เป็นร้านอาหารนะ
รสจัดจ้านอร่อย
ร้านชื่อต้มยำกุ้ง
เอาเดินไปข้างหน้าสิ เดินเร็วๆเออ หาดนี้เงียบ ดูคลื่นค่ะ โอ้ย ดูร้านอาหาร
ร้านอาหารหรือว่าร้านนวดนะ
อันนี้ร้านนวด ร้านอาหารข้างในนะเห็นไหม
ใช่
สวยงาม หาดบางเทาใช่ไหมอุ้ง
ใช่ มันชื่อหาดชื่อหาดบางเทาทำไมแม่เรียกว่าหาดเทาเทา
สวยงาม
มีสระว่ายน้ำด้วย นู่น ไม่น่าลึกนะ
อุ้ง ดูคลื่น
เสียงขึ้นเหมือนเสียงฟ้าร้อง
เออ โอ้โห
โอ้ยโอ้ ภูเขาไฟปะทุ มี ตะข่ายวอลเลย์บอลด้วย
อันนี้ ตะข่ายวอลเลย์บอล ถ้าเป็นซิกแพคมาเล่นนี่แม่ก็จะนั่งอยู่นี่แหละทั้งวัน
นั่งนี่
โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปถ่าย
ไปกินสเต็กเดี๋ยวถ่ายสเต็กให้ดูครับ
สเต็กอะไร
สเต็กอะไรไม่รู้ครับ
สเต็กหนู
เฮ้ย กินไม่เป็น
<laughs> โอเค เดี๋ยว
โอเคเราจะไปกินสเต็กกันนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนไปกินสเต็กนะครับ เจอกันนะ โอเคถึงแล้วครับร้านสเต็กของเราเราไปนี่ครับ กินสเต็ก แม่
ว่า
หอไอเฟล
Let's go.
แม่
อาหารเราก็จะจบที่ตรงนี้แหละค่ะดินเนอร์ ร้านสวยมาก เดินออกมาก็เจอขนมโตเกียว เอาสังขยา สังขยาไส้กรอก ปูอัด หวาน โอเค
สังขยา สังขยาไส้กรอกปูอัดหวานนะ
เดี๋ยวนะไปดู ลุงขายตรงนี้ทุกวันหรือ
ขายทุกวันครับมาทุกวัน
อ๋อ
แต่จะมาผิดเวลากันนิดๆหน่อยๆ บางทีก็
<laughs>
แล้วแต่ลูกค้าบางทีลูกค้าตรงโน้นเยอะเราก็อยู่เยอะ
อ๋อ
อยู่นาน
ขายดีอยู่เนาะลุงเนาะ
ทำ พอได้ขายครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืม ใช่
ก็ยากหมากแพงค่าแรงก็ถูก
อ๋อ
ของขึ้น
<laughs> โอเค มาดูลุง ทำโตเกียวกันเลย
ถ้าประยุทธ์ออกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอ่ะคงจะดี
<laughs>
บริวารประยุทธ์อ่ะ มันเอาไม่อยู่แล้วอ่ะใช่
มันมีข้าวโพดด้วยเหรอลุงเห็น
นี่แหละสังขยา
นี่ไงเป็นเม็ดเหลืองๆนี่คืออะไร
เอานั่นสังขยาข้าวโพด
เออ อันนั้นแหละสังขยาข้าวโพดนั่นแหละ น่ากิน เอ๊ะสังขยาปกติหนูจะเห็นเป็นสีเขียวเนาะ
นั่นสังขยาใบเตย
อันนี้คือสังขยา
นี่สังขยาข้าวโพด
อ๋อ
นี่สังขยาใบเตย แล้วบางคนว่าคนใต้ว่าสังขยาสังขยา แต่มันต้องใส่อะไรอ่ะใส่ไข่ใส่ไส้กรอกใส่อะไรอ่ะใบเตย
อ๋อ
นั่นเขาเรียกว่าถ้าคน กรุงเทพเขาว่าสังขยาใบเตย
อันหนูนี่คนอีสานเด้อ สังขยาหยังคะจ้ะ
อ๋ออีสานเหรออีสานอยู่แถวไหน
ขอนแก่นจ้ะ
โอ้ขอนแก่นเหรอ แฟนก็อยู่หนองบัวแฟนก็อีสานเหมือนกันแหละ
<laughs> คนอีสานงามเด้
คนอีสาน เบอร์ก็รางวัลที่1 6 ล้านนะ
โอ้
คนไปซื้อบ้านใกล้ๆอ่ะ
ได้จากแกใช่ไหม
ปู่สุโธนะ
โอ้โห
ได้จากปู่
อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้คือสังขยาข้าวโพดใช่ไหม
แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้
ไส้กรอกหรือเปล่าที่หนูสั่ง
กรอกกับปูอัดใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้คือเครื่องปรุง <laughs> หอมมากลุง เตะจมูก
แก ว่าแกจะมาสร้างบารมีภูเก็ตแกจะมาเปิดคำชะโนด2
<laughs> อืม
คนแถวนี้ไม่ต้องลงไปคำชะโนดแล้ว ให้อยู่บนเกาะเรานี่เกาะภูเก็ตเนี่ย
อืม
แก
โอเค เราได้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปกินสเต็กต่อ <laughs> โอเคค่ะ
ขอนแก่นขอนแก่น นี่ก็เพิ่งไปหนองบัวเพิ่งมาเหมือนกัน มาได้ไม่กี่วันนี้ไปบ้านพ่อตา แต่เมียยังไม่ได้ไป
ก็นี่ครับอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนสเต็กจะมานะฮะ
เมื่อกี้แม่เพิ่งไปหาลุงมา
ใช่โรตี
ไม่ใช่โตเกียว
เอ้ยไม่ใช่โตเกียว นะมามุนะมามุนะ
โอ้
ผมจะกินไส้หวานฮะ ขอให้ไม่อิ่มก่อนข้าวนะ
อร่อยไหมโตเกียวภูเก็ตเลิศมาก เมื่อกี้แม่กินไปอันนึง
อะบาดปาก
โอเค กินรอ เดี๋ยวรอสเต็กมา
นั่น
รอแป๊บหนึ่ง อันนี้คือแดดกินอะไรอ่ะ
มันเป็นขนมปัง กับ olive oil โอเคนี่ครับมาแล้วนะครับสเต็กของเรา That is it garlic
ดูหน้าตา โอ้ยเลิศมาก
อันนี้กระเทียม
มาแล้
มะเขือเทศ
ว
มี mashed potato
ของเรามาแล้ว ขอบคุณค่ะ
โอ้แม่
นี่ก็มาแล้ว
แม่ Daddy, what is this sauce?
โอเค
อู้มี gravy sauce gravy sauce ฮะ
กินโชว์ กินโชว์จุ๊บจุ๊บ
ฮะ ก็ได้ นี่ แป๊บนึงนะแม่
ใช้มีดเป็นไหม ใช้ไม่มีดก็เอามือ
ไม่เป็น มันไม่เข้ากับร้าน
อ๋อเดี๋ยว
นี่ medium rare ครับ เอ้ย medium นี่นะฮะ
ดาดปากนะครับผม ดออาดดาด
น้ำมันตูดแม่ นะ
เป็นไง
ออกมาครับ
มาดูเจ้าชายหนวดเรา คุณพ่อหนวด พ่อหนวดก็อร่อยอย่างแซ่บ
ชีส
เจ้าชาย
นี่ฮะ ขนมปังฝรั่งเศสแบ็กเก็ตฮะ ผมก็ขอเวลากินหน่อยนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะครับที่สำคัญ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวดูกันครับคลิปหน้าผมจะทำอะไร เจอกันครับ บ๊ายบาย
นะบ๊ายบาย บ๊ายบายฮันนี่บ๊ายบาย <laughs>